สวัสดีเอฟทุกท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมนะเพราะคุณไปตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับนะอ่ะวันนี้ผมมีรถกระบะ ตัวเก่ง ตัวอึด ตัวทนทาน ประจำยุค 90 นะครับ ตัวตึงยุค 90 นะครับ ตัวอึดตัวทนของยุค 90 นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้า Nissan Big M ฝาแดง BD25 ฝาแดงนะครับ จอโค้งนะครับนะ ตัวนี้เป็นไมค์โค้งนะครับนะ ปี 1996 หรือปี 39 นะครับผมนะ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power นะครับผมนะ รถค่อนข้างติดบางเลย สีน้ำเงินครับ สีหายาก นะครับ สีหายากเลยนะครับ สีน้ำเงินสีนี้นะครับผมนะนี่กันชนหน้าโครเมียมนะครับนะ ราคาแค่หลักหมื่นครับสภาพสวยๆเลยเน้นเข้าไร่เข้าสวนอึดถึกทนนะครับปัญหาจุกจิกดอยต้อง BD25 ฝาแดงครับเครื่องแดงด้วย นะครับเครื่องแดงหายากนะครับเนี่ย Big M นานๆทีได้เข้ามานะครับส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ไมตี้นะแต่รอบนี้ได้ Big M มานะครับนะหายากมาก Big M ช่วงนี้นะครับก็เลยเอามาตีตลาดหน่อยทำได้เข้ามานานแล้วเนี่ย เดิมนะครับน็อตไม่ขยับด้วยคันนี้บอกเลยว่าน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนี่ให้ดูนะครับผมนะนี่บอกเลยว่านิสสันเนี่ยขวัญใจในนิสสัน FC นิสสันห้ามพลาดเลยนะครับตัวอึดตัวทนเลย นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมนะตัวนี้หน้าตรงนะครับผม เนี่ยป้ายบท4950แพร่ของดีเมืองแพร่นะครับคันนี้ไปอยู่ที่แพร่เลย test เครื่องขับจากแพร่ถึงนครพนมระยะทาง700กิโลนะครับเครื่องเกียร์ test ผ่านนะครับผมนะน้ำไม่ดันไม่มีตามไม่มีเติมน้ำสักหยดนะครับนะขับมาจากแพร่เลยนะครับขึ้นเขาหนาวมาที่เรียบร้อยแล้วคันนี้ test เครื่องเกียร์ผ่านแล้วนะครับขับทางไกลสบายแน่นอนนะครับ นะให้ดูครับทรงรถนี่ทรงรถเหลี่ยมๆนะครับเหลี่ยมๆบอกเลยว่าถูกโดนใจแน่นอนนะครับยางดี4เส้นนะครับยางขอบ14นะครับยางดี4เส้นนะครับยางขอบ14นะครับผมนะนี่เป็นฝาครอบนะครับแต่ฝาครอบยังสวยฝาครอบยุค90ครับฝาครอบตรงนี้คือทนมากทนและจะหนาด้วยนะครับผมนะนี่ เรื่องแชสซีก็จะถือว่าโอเคนะครับผมนะรถพวกขับไปนู่นไปนี่บ้างนะครับขับไปขับเล่นบ้างอะไรพวกนี้ นะครับ BDI 25 ฝาแดงนะครับผมนี่ ให้ดูนี่ให้ดูเรื่องแชสซีนี่ คันซีสวยนะครับนี่ คันซีสวยผมบอกเลยว่าเรื่องแชสซีผมคัดรถนะครับผมบอกเลยเรื่องแชสซีรถกับผมเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับแชสซีไม่มีดามตัดโตแน่นอนนะครับไม่ผุไม่พังไม่ก่อนด้วย ให้ดูนี่แชสซีสวยนะครับผม เนี่ยอ่างน้ำมันเกียร์ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มครับนะให้ดูเรื่องของภาษีกันบ้างครับเล่มทะเบียนมีครบนะแต่เล่มอยู่ที่ร้าน ครับเล่มอยู่ที่ร้านผมไม่เอาไปชูนะครับผมนะแต่ว่าเล่มมีแน่นอนนะครับนะ4 ตุลา2568นะครับภาษีเต็มปี68นะครับ4 ตุลาใช้งานกันแบบยาวๆเลย นะภาษีเต็มนะครับผมนะใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับผมนะ เนี่ย รถยังสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูครับภายในนี่ ภายในสวยนะครับผมตัวนี้แผงประตูยังสวยดีๆเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเนี่ย สบายแน่นอนครับกระจกไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้าติดตั้งนะครับผมนะ <laughs> ดูดิกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะนี่ ไมค์จอโค้งนะครับตัวนี้มันจะเป็นไมค์จอโค้งไมค์ Big M เนี่ยมันจะมีอยู่2รุ่นนะครับนะ มันมีจอเหลี่ยมกับจอโค้งนะครับนะแต่ตัวนี้เป็นไมค์โค้งไมค์โค้งไมค์เหลี่ยมคันที่ผมรีวิวไปคันก่อนนะ เป็นไมค์เหลี่ยมไมค์เหลี่ยมจะเป็นปี 37นะครับผมนะไม่เกิน37นะครับไม่เกิน37 38ก็จะเป็นไมล์เหลี่ยมอยู่แต่ว่า37 38 39 40เริ่มเป็นไมล์โค้งแล้วนะครับผมนะแถมคันนี้เป็นเครื่อง BD25 ด้วยให้ดูครับนี่ เบาะผมเย็บให้ใหม่นะครับนะเบาะเย็บให้ใหม่เลยนะครับผม ยังสวยอยู่เลยนะครับผมนะเบาะยังสวยเบาะยังสภาพสวยดูดีนะครับผมนี่ ฟองน้ำแน่นๆนะครับผมนะนี่ผมเย็บให้ใหม่นะครับตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลยเกะตัวนี้นะครับ เนี่ยได้ดู น็อตเนิร์ดตะคงตะเข็บได้เดิมนะครับรอยต่อเดิมนะครับ รอยต่อได้เดิมเลยนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนี่ให้ดูครับ เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมแล้วก็นี่ให้ดู ตะเข็บรอยเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยตะเข็บพวกนี้ตะเข็บเดิมนะ ดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่ ดูตะเข็บเม็ดอาร์คเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมบอดี้ได้เดิมนะครับการันตีผมบอกเลย บอดี้สวยมากคันนี้นี่ บอดี้รถติดเดิมนะครับบอกเลยรถบอดี้ได้เดิมแน่นอนซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมบอกเลย ซื้อไปคือพร้อมใช้งานบอดี้นี่หายห่วงนะครับผมคัดรถคุณภาพนะครับผมบอกเลย นี่ตบเข้าก่อนแป๊บนึงครับ โอเคครับไมโจโค้งเนี่ยเบาะภายในยังสวยอยู่เลยนี่เบาะแคปยังสวยนะครับนี่คันนี้ไม่มีการตีเครื่องเสียงนะครับเบาะแคปบอกเลยว่าใครชอบรถกระบะแคปที่แคปใหญ่นั่งสบายเนี่ยต้อง Nissan Big M King Cab นะครับต้อง Nissan Big M Cab เลยเพราะแคปเขาเนี่ยจะใหญ่มากนั่งสบายนะครับนั่ง King Cab อะ King Cab ที่แปลว่าใหญ่อะ King ก็คือราชา นะครับราชากระบะแคปต้อง Nissan Big M นะครับบอกเลยว่าแคปนี่คือทนมากนะครับนะแคปนี่คือใหญ่นั่งสบาย นะครับนี่ ให้ดู เบาะยังสวยนะครับผมนะแต่เข็บเดิมเลย เข็บรอยต่อได้เดิมนะครับผมนะนี่ โอเคอยู่นะครับถือว่ายังได้สีเดิมอยู่นะครับผมนะมีหนามีบางมากนะครับรถเก่าต้องเข้าใจหน่อย นะครับนี่ให้ดูครับนี่ ทรงสวยนะครับเหลี่ยมสันนี่ทรงเหลี่ยมนี่ชอบนะบิ๊กเอ็มทนนะครับผมนะ เนี่ยใช้งานได้ในสวนทนมากบิ๊กเอ็มนะครับผมเครื่องเกียร์ test ผ่านเลย บิ๊กเอ็ม BDI นะครับผมเน้นทนนะครับผมทนครับรุ่นนี้ ครับแต่ก่อนที่บ้านผมก็เคยมีนะครับรุ่นนี้คันหนึ่งแต่ผมขายไปถึงเติบแล้วครับรุ่นนั้นนะ นี่ให้ดูครับเสาเสาก็ โอเคอยู่นะครับ เสาเสาตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมนี่ ให้ดูพื้นนี่ พื้นการันตีว่าไม่ผุไม่พังไม่ก่อนแน่นอนนะครับการันตีแน่นอนเลย แต่เคยพ่นกันสนิมมานะครับผมนี่ เราเคยพ่นกันสนิมมานะเขาเคลือบนะครับผมนะตามกาลเวลาครับ แต่ว่าเรา signature เราต้องดูตรงนี้ เราต้องดูที่พื้นกระบะเขานี่ พื้นไม่ผุไม่พังไม่ก่อนนะครับพื้นสวยเลย ครับรถเหนือนี่ผมบอกเลยว่าผมยกให้คัสซีเขาเป็นที่หนึ่งนะครับผมเลือกคัสซีสวยยางอะไรมีมาให้นะครับยางอะไรมีให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวดูทรงรถกันก่อนครับทรงรถยังสวยๆนะครับนี่ รถยังสวยๆเลยนะครับผมนี่ เส้นสายเดิมครับรถเดิมไม่เดิม ดูเส้นสายพวกนี้ เส้นสายเดิมเลย เส้นสายนำร่องเดิมนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวดูเรื่องคันซี นี่ คันซีนี่หายห่วงเราอาจเคยพ่นกันสนิมมาแล้วบ้างนะแต่ว่าคันซีนี่คือหายห่วงไม่มีผุไม่มีดามแน่นอน บอกเลยถ้ารถผุคันซีดามนี่ผมไม่ซื้อนะครับผมบอกเลยผมไม่ซื้อเลย นะเพื่อให้ลูกค้าคือสบายใจอ่ะบอกเลยว่าซื้อไปคือพร้อมใช้งานเรื่องคันซีนะครับผมนะหายห่วงแน่นอนครับสำหรับกระทางผมเนี่ย ยางดีเลยยางนอกหนาๆนะครับผมเนี่ยสติ๊กเกอร์คิงแคปยังอยู่เลยนะครับผม ให้ดูแผงประตูยังสวยอ่ะแผงประตูภายในคันนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับแผงประตูสวยกิ๊บนะครับผมเนี่ย ให้ดูครับไมโจโค้งนะครับผมตัวนี้ไมโจโค้งไมตัวเดียวกับฟันเทียนะครับผมนะ เบาะเบอะยังสวยอยู่เลย นะครับผม เบาะฟองน้ำแน่นๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิม เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมตัวนี้ก็ได้แกะยากมากนะครับ นี่ดู ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับการันตีรถติดเดิมบอดี้เดิมนะครับผม เอาไปแต่งก็ได้นิสสันคนแต่งเยอะนะเดี๋ยวนี้ นิสสันก็แต่งหล่อเหมือนกันนะครับผม เอาไปแต่งเอาไปใช้งานได้ในส่วนก็ยังคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวพาทดสอบกันบ้างครับผม เครื่องติดง่ายนะครับกระจกไฟฟ้า เนี่ยขึ้นสุดลงสุดนะครับให้ดูลงสุดเลย เดี๋ยวขึ้นสุดให้ดู ใช้งานได้นะครับติดตั้งแต่ว่า ใช้งานได้จริง ให้ดู เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใช้งานได้จริง นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ดูแอร์คันนี้โคตรหนาวเลย บอกเลยว่าซื้อรถนิสสันนี่สบายใจหนึ่งคือเรื่องแอร์เขาถ้าเย็นนี่คือแบบเย็นอย่างหนาวเลย นะครับลมแอร์สมบูรณ์นะครับเรือนไมล์ก็ ใช้งานได้ครบหมดทุกเกรดนะครับผมยกเว้น เข็มวัดรอบกับเกกับ เลขกิโลนะครับมันมีขึ้น2อย่างนี้มันมีขึ้นนะครับแต่เลขกิโลบางครั้งก็ขึ้นเห็นไหมรอบมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเห็นไหม มันจะตกไม่ตกนะครับนะเห็นไหมมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับอันนี้ยังไงก็ฟังตรงๆนะครับผมแต่ว่าใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะครับผมนะไมล์260,000นะครับผมเรื่องแอร์นี่หายห่วงเลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม เกียร์เข้าดีนะครับเบรกมือ ใช้งานได้เรื่องแอร์ระบบสมบูรณ์นะครับแอร์เย็นจับใจมากคันนี้นะครับผมนะแอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูเกียร์ 1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ครับ ฐานเกียร์ยังแน่นอยู่เลยนะครับฐานเกียร์ไม่ลอกไม่หลุดไม่ลุ่นเลยนะครับผมคันนี้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อไปคือพร้อมใช้งานไปขั้นต่อไปที่270,000นะครับผม ทำไมครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เลย ครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ เนี่ยไปดูอ่ะเดี๋ยวพาดู signature กันบ้างห้องเครื่องนะครับผมนะตรงที่ห้องเครื่องนะครับนี่สั่งกันบ้างห้องเครื่องนะครับผมนะบอกเลยว่าเครื่องโคตรแห้งโคตรสด
Signature
นะครับเครื่องยนต์ BD25 ฝาแดงนะครับตัวทนนะครับเครื่องยนต์ BD25 ฝาแดงตัวนี้90แรงม้านะครับตัวทนนะครับรุ่นนี้ข้อดีคือไม่ต้องเผาหัวนะครับคือทนมากเครื่องนี้จะทนมากเลยนะไปดูครับเครื่องไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ให้ดูครับท้ายเครื่อง เห็นไหมครับท้ายเครื่องไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มครับมาท้ายเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ให้ดูนี่เครื่องแบบเสียงเพราะๆเสียงนิ่มนะครับคันนี้อัตราเร่งวิ่งจวดจ้านมากนะครับเดี๋ยวเปิดหม้อน้ำให้ดู หม้อน้ำเพิ่งล้างใหม่นะครับผม รถมีวาล์วน้ำนะคันนี้ผมบอกเลยการันตีว่ารถมีวาล์วน้ำระบบสมบูรณ์ ไปดูครับ coolant เพิ่งล้างให้ใหม่นะครับ coolant หม้อน้ำล้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ การันตีว่าพร้อมใช้งานนะครับนี่ดูน้ำ โอเคนะครับ น้ำนิ่งน้ำวนปกติระบบน้ำสมบูรณ์นะครับคันนี้ ระบบน้ำสมบูรณ์นะครับระบบความร้อนสมบูรณ์ นะไปดูครับเครื่องแห้งๆเลยเนี่ยเครื่องซิงเจอร์ผมชอบมากเลยเครื่องฝาแดง นะครับชอบมากเครื่องฝาแดงนะครับนี่ให้ดู การันตีว่าไม่มีควันไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ นี่ให้ดู ไม่ควันไม่ไอไม่พ่นกำลังเครื่องดีนะครับกำลังอัดเครื่องคันนี้ดีคันนี้เดินท่อ header ไปด้วยรับรองว่าวิ่งแบบ เหยียบติดเท้าแน่นอนนะครับผม ให้ดูครับคันนี้หน้าคลัตช์แอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้หน้าคลัตช์แอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย หน้าคลัตช์แอร์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เนี่ย การันตีว่ารถพร้อมใช้งานนะครับพวงมาลัย power นะครับแต่เป็น power ไม่ใช่ power แท้นะครับแต่เป็น power ติดตั้งนะครับคันนี้จะเป็น power ติดตั้งนะครับผม แต่ว่ารถดูดิตะเข็บเดิมนะครับนี่ เครื่องแห้งนะครับปั๊มแห้งเลย ปั๊มแห้งนะครับปั๊มไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ นี่ให้ดูครับนี่ตะเข็บคานหน้าเดิมนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คคานหน้าได้เดิมเลยนะครับรถตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับเหลี่ยมน็อตหนึ่งก็เข้าแค่ไม่กี่ครั้งเองนะนี่ ตะเข็บคานหน้าเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับ เพจเดิมครับนี่ เพจเดิมโรงงานนี่เพจเดิมโรงงานนะครับ marking เดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานมีมาให้สติ๊กเกอร์นิสสันเดี๋ยวให้ดู สติ๊กเกอร์ผิดหมุดเดิมจากโรงงานครับเป็นเพจเดิม ไปดูครับแห้งๆเลยนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มครับ พวงมาลัย power นะครับคานหน้าได้เดิมเลย คานหน้าได้เดิมเลยขึงน็อตเดิมนะครับเนี่ยอันนี้ คานหน้าเดิม หมายเลขคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานการันตีว่ารถ body เดิมนะครับหมายเลขคานหน้าเดิมๆเลย นะครับนี่ให้ดู คานหน้าอยู่ครบอ่ะคานหน้าหมุนเป็นอาร์คอยู่ครบทุกตัวนะครับเดิมๆเลย ให้ดูซุมซ่อมดูเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับ เดิมจริงอ่ะ เนี่ยเคาะจนมือแดงเลยมาเคาะได้ เดิมบางนางบวชนี่ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่น็อตไม่มีการขยับเลยเครื่องแห้ง บอกเลยว่าเครื่องคันนี้ตัวจ้านมากวิ่งขับไกลสบายนะครับคันนี้ผมได้ดูแลเรื่องการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยล้าง coolant หม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนซีลเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับซีลคอหลังนะครับซีลคอหลังเกียร์เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานเลยน้ำมันเครื่องกองน้ำมันเครื่องไปให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดราคาเลย นะครับราคาเพียง 99,000 บาทนะครับผมนะย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งครับราคาเพียง 99,000 บาทนะครับผมนะราคานี้ต่อรองกันได้นิดหน่อย นะครับราคานี้พร้อมโอนให้เลยพร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับราคาในบริการพร้อมโอนให้เลยนะครับผมนะบอกว่า Big M สภาพนี้หายากนะครับตัวนี้รถเก่ายุค 90 ช่วงนี้หายากมากกว่ารถใหม่อีก นะเพราะว่าคนฮิตกลับมาเล่นฮิตเยอะนะครับผมนะช่วงนี้นะครับผมนะเจ้า
ขับ
Nissan Big M ฝาแดงกันบ้างครับผมขับมาเนี่ยบอกเลยว่าวิ่งจวดจ้าดนะครับนะวิ่งมันเหยียบมันเหยียบคักครับพี่น้องเหยียบมันมากเครื่อง BD25 แอร์เย็นเพลงเพราะอ๋อลืมไปดู รายการซ่อมผมนะปกติผมไม่ให้ดูนะ รายการซ่อม 3,300 นะครับผมให้ดูเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ เห็นไหมครับยกคลัตช์เปลี่ยนซีลเกียร์ซีลข้อหลังนะครับนะ ซีลคอหลังนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมนะแล้วก็ อันนี้เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับเห็นไหม ขนาดหน้าคลัตช์แอร์กับยกคลัตช์เกียร์ก็ตาม 1,200 1,300 แล้วรวมทั้งหมดก็ 3,300 นะครับคันนี้ผมซ่อมไป 3,300 กว่าบาทเลยนะผมซ่อมไป 3,000 กว่าบาทเลย ครับผมบอกเลยว่าซื้อไปคือ FC ซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอุ่นใจแน่นอนมาเข้าเกียร์กันบ้างครับผม นี่โอเคครับ เกียร์2ครับ เกียร์3ครับนี่ ผมบอกเลยผมชอบเกียร์นิสสันนะครับฐานเกียร์เขาเวลาเข้าเนี่ยมันจะสะใจมากคือฐานเกียร์เขามันใหญ่ เกียร์4ครับนี่ ตัวเก่งยุค 90 นะครับ เกียร์5ครับ ให้ดูนี่ ช่วงล่างก็วิ่งดี แป๊บเดียวหญิงร้อยเลยเนี่ยเห็นไหม110แล้วนะครับช่วงล่างนิ่งนะครับเห็นไหม ช่วงล่างนิ่งเลยขนาดไม่ได้จับมาเนี่ยช่วงล่างนิ่งนะครับช่วงล่างยังดีอยู่เลยคันนี้ถือว่าโอเคนะครับขับอะไรพวกนี้การันตีว่านิ่งแน่นอน นะครับผมการันตีว่าขับไกลได้นะครับผมขับไกลสบายด้วยว่าขับมาตะเพ่เลยนะก็700กว่าโลนะผมขับมาตะเพ่นะ ก็คันนี้ผมให้เขาไปเอาให้นะครับเครื่องเกียร์ก็ test ผ่านนะครับผมคันนี้การันตีเลย ครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนี่เลื่อนเครื่องให้ดู โอเคนะครับผมเครื่องเกียร์ test ผ่านนะครับผมนี่ฐานเกียร์แน่น นะครับผมได้กระจกไฟฟ้าเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับผมนี่ ขึ้นลงได้ ฝากร้านแล้วถึงหน้าร้านเราแล้วนะครับฝากหน้าร้านเราหนึ่งนะครับ ร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะย้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางนะครับผมนะร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนเส้นนครพนมท่าพนมหรือทยางกูล212นะครับผมนะร้านเราอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวในเมืองนครพนมนะครับผมนะห่างจากตัวในเมืองนครพนมก็21 22โลนะครับนะถ้าลงไปท่าพนมก็ประมาณ30 29โลนะครับ29 30โลนะครับบวกไกลบวกไกลเด้อพี่น้องเดินร้านเราอยู่ฝั่งแถวตำบลบ้านกลางนะครับก่อนถึงตำบลบ้านกลาง3โลก่อนถึงตำบลบ้านกลาง3โลนะครับแล้วเราจะอยู่ฝั่งระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอท่าพนมครับผู้ใดใกล้ทางก็แวะมาเจอมาเบิ่งมาชมกันได้ไม่ซื้อไม่หายว่ากันร้านเรามี Google Map พิมพ์ search คำหาใน Google Map ว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามแผนที่ใน Google Map ได้เลยนะครับที่นี่ให้บริการเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผม FC ชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดหัวซีไคผมไปด้วยกับเด้อเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านครับกด subscribe ผมเนี่ยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่รถยนต์มือสองนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันนะครับนะส่วนคันไหนส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผมนะครับถ้าคลิปนี้ครับผมขอบคุณ FC ไลน์นะครับเด้อชาวชมบังจูโน่นะครับเนาะครับผมนะครับผมสวัสดีครับ